สวัสดีครับ ผมเปิดคอร์สสอนโหราศาสตร์ไทยทางออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม ZOOM นะครับ จะสอน 5 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 2 วัน คือวันจันทร์กับวันพฤหัส เวลาเรียนก็คือบ่ายโมงถึงบ่าย3เริ่มเรียนวันที่ 3 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน ผมจะสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงดาวจร และทุกครั้งที่สอนก็จะมีบันทึกวิดีโอเอาไว้ทบทวนย้อนหลังได้ทุกชั่วโมงเลยนะฮะ บันทึกทุกชั่วโมงในการสอนเลย ค่าสมัครท่านละ 3,000 บาท ผมจะมีหนังสือตำราส่งไปให้ 1 เล่ม มูลค่าหนังสือ 900 บาท ติดต่อเพิ่มเติมได้ทาง Line ID ธนัน1966 หรือทางเบอร์โทร 099 845 5548 การสอนก็จะให้ทำให้รู้จักเรื่องของดาวโดยละเอียดนะครับ รู้จักราศี รู้จักว่าเมื่อดาวมาสถิตแต่ละราศีแล้วจะเกิดผลในการพิจารณาอย่างไร ในการสอนแต่ละครั้ง ให้รู้จักเรื่องของมุมสัมพันธ์ต่างๆ เช่นมุมตรีโกณ มุมเล็ง มุมเบียนนะครับ เรื่องของดาวพระเคราะห์คู่ เมื่อเข้าใจพื้นฐานดวงชะตาเป็นอย่างดีแล้ว ก็จะสอนในเรื่องของดาวจร ดาวจรในปัจจุบันอยู่ที่ไหน และในอนาคตใกล้ๆที่จะมีการขยับ ต้องทำนายอย่างไรบ้าง รับรองว่าท่านจะได้เรียนรู้โหราศาสตร์ในแบบที่ท่านไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจก็ติดต่อทาง ID Line หรือทางเบอร์โทร ขอบคุณครับ